สวัสดี หลวงพ่อไม่ได้เอาแล้ว Good Morning เพราะว่ามาจากประเทศแคนาดา อยู่ที่ประเทศแคนาดา ตอนเช้าก็ Good Morning ตอนเย็น เขาไปสมาธิกันก็ Good Evening พอเวลาจะเลิกก็ Good Night หมด ของ คนไทยเรา สบายกว่า ตอนเช้าก็สวัสดีกลางวันก็สวัสดี ตอนเย็นก็สวัสดี พระพุทธเจ้าถึงสอนว่า อากาลิโก การปฏิบัติความดีนั้นไม่เลือกกาลเลือกเวลา ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา เกิดมาแล้วก็ดับไป อันนี้ก็ว่าตามคำตามธรรมชาติ เมื่อยังไม่ดับ เรายังมีลมหายใจ เราก็สร้างสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ กับตนและบุคคลผู้อื่น ถือว่าชีวิตนี้มันจะสมบูรณ์ขึ้น ถ้าหากว่าชีวิตนั้น เห็นแก่ตัวมากไป และชีวิตนั้นถึงยังไงก็ไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าชีวิตนั้น ได้ทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อสาธารณชนและเพื่อตน ก็จะถือว่า มีชีวิตที่สมบูรณ์ เมื่อมีชีวิตที่สมบูรณ์ก็ได้รางวัล รางวัลที่เราจะได้นั้นก็คือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเรานั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ตาย จะอยู่ไปตลอด แต่ส่วนร่างกายนี้จะต้องแตกสลายไปตามกาลเวลา อันนี้เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้น พวกเราจึงได้ มาทำบุญกัน เพื่อที่จะ แสวงหา ประโยชน์ ให้ชีวิตของเรานี้ มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น การที่ ทำชีวิตให้สมบูรณ์นั้น อยู่ที่เรามีเมตตาจิต มนุษย์ เขา ยกย่องสรรเสริญ ว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาจิต ความที่มีเมตตาจิตนั้น เมื่อจะคิดอะไรทำอะไรขึ้นมา ก็คิดถึงตนและบุคคลผู้อื่น ไม่ใช่เอาแต่ตนอย่างเดียว ถ้าหากว่าเอาแต่ตนอย่างเดียว เขาเรียกว่าการเห็นแก่ตัว การเห็นแก่ตัวนั้น ย่อม พาเราไปในทางที่ผิด แต่ว่า พระพุทธเจ้าก็สอนว่า อัตหิอัตโนนาโถ เนี่ยตนเป็นที่พึ่งของตน ก็เพราะว่าจะต้อง ให้ตัวเราก่อน เขาเรียกว่าเมตตาตน แล้วจึงจะเมตตาคนอื่นต่อไป เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเปิดอาหาร เปิดอาหารหรือกินข้าว ทุกคำนั้นเรียกว่าเรา เมตตาตน เรา รักษาพยาบาล ตัวของเราให้อยู่ได้ นี่เขาเรียกว่าเมตตาตน พระพุทธเจ้าก็สอนพวกเราแล้วว่า ให้เมตตาตนก่อนที่จะเมตตาบุคคลผู้อื่น การเมตตาตนนั้น ก็คือการที่ พัฒนาตัวของเราให้ก้าวหน้า ถือว่าเมตตาตน เราไปเรียนหนังสือทุกวันทุกวันถือว่าเมตตาตน เราไปแสวงหาความรู้มาใส่ตัวของเราก็เรียกว่าเมตตาตน การบำรุงเลี้ยงร่างกายของเราให้อยู่ได้นี่เขาเรียกว่าเมตตาตน เมื่อ เราไปทำบุญทานการกุศลต่างๆนี่เขาเรียกว่าเมตตาตน เพราะฉะนั้นคำที่ว่าเมตตาตนนี้จึงกินความกว้างขวาง พวกเราอยู่ในฐานะเมตตาตนก็คือมนุษย์ เพราะเขาบัญญัติว่ามนุษย์นี่มีจิตใจสูง ชอบช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น ก็มีบางส่วน ที่เห็นแก่ตัวนั่นก็ยกเว้นไป แต่ว่าส่วนมากแล้วมนุษย์จะมีความรู้สึกว่า อยากจะช่วยคนอื่นให้เขาพ้นทุกข์ เราได้รับความสุขเราก็อยากจะคนอื่นได้รับความสุขด้วย อย่างที่หลวงพ่อตั้งศูนย์สมาธิ คนก็แห่กันมาเรียน นอกจากแห่กันมาเรียนแล้วก็แห่กัน ประสบผลสำเร็จ เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วก็เรียกว่าสามารถเมตตาตนได้ ก็แห่กันไปสอนกัน ไม่ได้มีความรังเกียจเลย มีแต่ว่าฉันจะได้ไปสอนที่ไหน ในเมื่อเวลาที่เรียนวิชาขึ้นมาแล้ว เราก็อยากจะ ระบายวิชานี้ ให้แก่คนอื่นนั่นเขาเรียกว่าเมตตาจิต เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ไปสอนสมาธิให้แก่คนอื่นแล้วนั้น ถือว่าเมตตาต่อสรรพสัตว์ เมตตาต่อคนทั้งหลายเรียกว่าเมตตาอย่างกว้างขวาง ไม่ให้ไปสอนไม่ได้โกรธเอา อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่โกรธเพื่อ จะไปฆ่าผู้ฆ่าคน แต่โกรธเพราะฉันไม่ได้ไปสอน สมาธิท่านว่าโกรธแบบนี้ไม่มีโทษอะไร เขาเรียกเขาไม่เขาไม่เรียกว่าโกรธ เขาเรียกว่าเมตตา อย่างที่เราอาบน้ำให้เด็ก อย่างที่เรา ประคับประคองเลี้ยงเด็ก นี่เขาเรียกว่าเมต เราได้รับ เรามีจิตเมตตา ต้องการให้เด็กนั้นเจริญวัยใหญ่โตไม่ใช่ ไม่ใช่รังเกียจ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องบังคับ แต่เป็นสิ่งที่เกิดด้วยเจตนาที่ดี ที่เขาเรียกว่าเมตตาจิตนี่ เพราะฉะนั้น ในวิปัสสนา ห้าประการ จึงท่านจึงแสดงเมตตาไว้อยู่คำหนึ่ง ที่ท่านกล่าวเป็นบาลีว่าเมต พุทธานุสติเมตตาจะ อสุภังมรณสติอิทิมาจตุรารักขา กาตบาจวิปัสสนา บุคคลผู้ที่มาระลึก ถึงพระพุทธเจ้า ทำจิตให้เป็นหนึ่ง และบุคคลนั้น เกิดจิตมันรวมขึ้นมา เขาเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ เมตตามันจะตามขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย แต่ก่อนเราไม่ได้ทำสมาธิ ไอ้เมตตาตัวนี้จะไม่เกิด เพราะว่า ยังเมตตาตนไม่สำเร็จ แล้วจะเมตตาคนอื่นได้ยังไง แต่พอเวลาที่ เราได้รับความรู้แล้ว เราก็อยากจะระบายความรู้นั้นให้แก่คนอื่นด้วย ทีนี้ก็เรียกว่ามีเมตตา เพราะว่าบุคคลผู้นั้นได้เมตตาตนแล้ว เมตตาตนด้วยการที่มานั่งสมาธิมาเดินจงกรม อุตส่าห์เดินจงกรมอุตส่าห์นั่งสมาธิเดินจงกรมสามสิบนาที นั่งสมาธิสามสิบนาที เพิ่มขึ้นเป็นหลายร้อยนาที มันก็กลายเป็นเมตตาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็ ต้องการอยากที่จะให้เมตตานี้ เพื่อแผ่ไปยังคนอื่นบ้าง อย่างนี้ถึงจะเรียกว่า เรามีเมตตาจิตแล้ว เพราะฉะนั้นในการที่มาเรียนสมาธินี่ มาเพิ่มเมตตาจิต ให้มันมีความให้มันมีความมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็คือการสร้างศูนย์สมาธิ รวบรวมผู้คนต่างๆที่มีศรัทธา แล้วก็ นำเงินมา สร้างศูนย์สมาธิสอน พอสร้างศูนย์สมาธิแล้วก็ต้องมีครูสอน เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อ มีครูสอนก็คือตัวเราเนี่ยไปสอน มันก็เกิดความสุขเกิดความ ดีงามในใจมากมาย มากมายเหลือที่จะคณนานับ คนไปแสวงหาบุญที่นู่นบ้างไปหาบุญที่นี่บ้าง หลวงพ่อถามเขาบอกว่าไปไหนกันนี่รถตั้งคัน บอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวได้ยังไงโยม งานเต็มตัวไม่ใช่ บอกว่าไปเที่ยวสอนอ๋ออย่างนั้นเหรอ ก็ถูกต้อง ว่าไปไม่ใช่ไปทิ้งเปล่า ไปเพื่อสอนบุคคลให้รู้จักคนนั่งสมาธิ แล้วก็พรรณนาว่าสมาธินี่มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันปลดเปลื้องอารมณ์ อารมณ์ที่มาเกาะติดในจิตใจของเรานี่มันมากเหลือหลาย แล้วมันก็พอกเป็นหางหมู แกะไม่ออก นั่นคืออารมณ์ เมื่อเราทำสมาธิแล้วแกะออก นั่นคือจิตรวมจิตเป็นสมาธิ การรวมของจิตของการรวมของจิตนั้น มันก็มีวิธีการหลายอย่าง เราเดินจงกรมเรานั่งสมาธิเรานั่ง พิจารณาความเกิดความดับอะไรเหล่านี้เป็นต้น เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงสนับสนุนอย่างยิ่ง ที่ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พากันเสียสละ เพื่อ งานของหลวงพ่อโดยเฉพาะ สวัสดี